สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ปาด อวโรด
เฮ็ดน้ำจิ้มเอเฮ็ดเฮ็ดมาเฮ็ดเอ ไอเสาวรสกินเด้อค่ะพี่น้องอ่ะไปปาดกันเลย
ปาดกันเอาเลือกเอารูปนี้
อ่า
แล้วก็ต้องเอาตอนนี้ออกก่อนเอามา
อ่าเอาลงเอาลงข้างล่างเอาลงข้างล่าง
เอาลง
เออเอาลง
เอาลงล่างหมดเลย
อืม
แล้วจะมาดูเพื่อน
อ่า มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อกินส้มเสาวรสนำกันเด้อ นี่เสาวรสเด้อค่ะน้องมิ้นใหม่เพิ่นกำลังสิพามากิน อ่าปาดปาด
ปาดจังเทียบอก
เออ จับให้ใกล้ อืม
เอาว่าได้
อืม
ไม่ออกว่าได้
ค่อยๆปาดที่เราค่อยๆปาด
ไป นี่มาแต่แขนอย่างเดียว
อืม
ไม่เป็นแต่ว่าเลย
ปาดเสาวรสเด้อจ้ะพี่น้อง
ว้าย แข็ง ให้จังจีเดียวบ่ล่ะ อุ้ย
เอาปาด
ความแห้ง
นี่เด้อค่ะพี่น้อง ปาดอืม เออ อ่ะปาดเลยจ้าปาดเลย น้องแม่มินเพิ่นสิพามาเฮ็ดส้มเสาวรสเด้อค่ะพี่น้องเด้อมากินส้มเสาวรสนำกันเด้อพี่น้อง อืมกำลังปาดเด้อค่ะพี่น้องโอ้ กลิ่นหอมออกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมออกมาแล้วโอ้น้ำลายแตกฮะ
นิ้ว
หิวเลยบ่น้ำลายแตกบ่
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยน้ำหอมออกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องอืม อ่ะ อ่ะเร็ว อ่ะเร็วอ่ะปาด อ่ะพี่ไม้ให้ให้พี่ไม้ปาดเสร็จแล้วให้พี่ไม้อันนั้น ให้พี่ไม้ตักใส่ถ้วย
เอา นี่เจ๊ละไม่
ก็ดึงออกที่ลูกดึงออกเออ
ออกดูออก
อ่าดึงออกดึงออกอ่ะให้พี่ไม้ตักพี่พี่ไม้ตักอันพี่ ตักอันพี่ได้ล่ะตักอัน
ก็ได้
เออแกะออกโอ้ยสุดยอดเลยอุ้ยนั่น
ก็
นี่พี่น้องนี่เด้ออู้เบิ่งดิล่ะเออนี่สีสัน อู้ยนั่นน่ะเป็นตะกินแห้งเลยค่ะพี่น้องเด้อ
ตา
อ่ะพี่ไม้มาตักอันนี้เอาอันนี้ไปตักลูก
อ้า ย
อ่ะพี่ไม้เอาอันนี้ไปตักแล้ว
วาย
ไม่เอาอันพี่ไปตักอ่าอ่าอ่าตักอ่าตักใส่ถ้วย
นี่ตัก
ตักใส่ถ้วยอ่ะ ตักใส่ถ้วยอ่ะเร็ว
ดันเดทอน
ตักใส่ถ้วยเออ นั่นเอาช้อนตักเออเคลียร์เคลียร์ลงตักใส่ถ้วย จ้ะเออ
เอาแล้วตัวไหนตอนหนู
บ่ของหนูก็ปาดหนูปาดออกให้ให้มันเป็นแบบนั้นคือให้น้อง อ่ะปาดออกแล้ว นี่เด้อจ้ะโอ้ยนั่น นี่พี่ใหม่เพิ่นตักเลยค่ะพี่น้องอืม นี่โอ้ยนี่
โอ้ยเอาออกก็บ่เป็น
นี่เออนี่ เออน้องเฮ็ดอยู่ นี่เด้อค่ะพี่น้องอืม
มันก็หนาวแบบนี้ฮะ
โอ้ยน้ำลายแตกเออ
ด้วย
อืม
เนี่ย
อ่ะ อ่ะปาดอ่ะ
กด
อืม น้ำลายแตกเด้อค่ะพี่น้องอ่ะมามินปาดต่อที่ละเร็วปาดเร็ว อ่ะเอามาปาด นี่เด้อน้องปีใหม่เพิ่นกำลังแคะออกอืมนี่กำลังแคะอืม
เนี่ยนะคะ
แคะใส่ถ้วยอ่ะแคะใส่ถ้วยอ่ะปาดต่อปาดต่ออืมแซ่บชิมเบิ่งแซ่บอ่ะแซ่บเบิ่งเออปาดต่อเลยอ้าว
เฮ้ย
อ่าเร็ว
นี่นะ
อู้สุดยอดมากเลยอ่ะเอาวางไว้
อุ้ยแม่บอกร้านหนึ่งแม่ต้น
เออเอาวางไว้ที่ละแล้วก็เอาตัวนั้นมาปาดให้น้องไว้อีกเออปาดซอยกันนี่เด้อค่ะปาดออกมาเลยเป็นแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะนี่โอ้นี่น่าทานมากๆเลยค่ะพี่น้องเด้อหวานหวานหอมหอมอืมนี่นี่เด้อค่ะพี่น้อง
เอาออกใช่ไหม
อืมนี่อ่ะพี่ไม้ปาดเอาปาดใส่อืมนี่เด้อค่ะพี่น้องน้องปีใหม่เพิ่นกำลังแกะ
เอา
เออได้อยู่ได้อยู่
ไว้
อ่าวางแล้วนี่เด้อจ้ะพี่น้องอู้อ่ะ
จิ จะลงเอา
ผู้หนึ่งแคะเอ้ยนี่น้องปีใหม่เพิ่นแคะเด้อค่ะ
โอ้โห
อืม
อันนี้ก็เป็น
อุ้ยหอมแห้ง เสาวรสเสาวรส
นี่
อืมนี่เด้อค่ะพี่น้องแคะออกมาแล้วอุ้ยนี่น่ากินมากๆเลยอ่าอ่าอ่าเร็วๆปาดมีนฟ้าปาด
แล้วก็คนคนคน
ฟ้าปาดเออคนๆอ่ะฟ้าปาดเร็วๆปาดก่อนปาดก่อนอ่ะปาดก่อนเร็วปาดก่อนเร็วๆอ่ะปาดก่อนเร็วๆ
นี่
เออปาดเลย
ไม่กดหน่อย
อืมอ่ะปาดเลยนี่เด้อจ้ะพี่น้องน้องมินเพิ่นกำลังปาดซอยกันเฮ็ดเด้อนี่อ่ะ
เอาปลาบ่ออก
ปาดเข้าไปทั้งหัวมันติล่ะเห็นบ่นั่นหัวมันน่ะอ่ะปีใหม่แค่ใส่ให้มันเหมิดเด้อลูกแค่ใส่ให้มันเหมิดนี่เด้อจ้ะกำลัง
จะจะไต่
นี่นี่เด้ม้วนนี่นี่แค่ใส่ถ้วยให้มันเหมิดเออกำลังปาดปาดใส่เออแค่ใส่โอ้นี่อ่าเสร็จแล้ว
นี่แม่จะได้
อ่าเสร็จแล้วโอเคนี่เด้อค่ะเสร็จแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่เด้อตัวนี้สีสันน่าทานมากๆโอ้
ใจเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแคะแคะก่อนอ่าใส่อีหยังอ่ะ
เอาพริก
ใส่บักพริกจ้ะเออใส่ใส่บักพริกผงนะจ้ะพี่น้องเด้อนี่
นี่บอก
นี่สูตรมันอืม
แค่นี้ก็พอ
อืมแค่นี้ก็พออืม
มาคนหา
อ่า อ่าปิดอ่า
แม่มาทำไมคนหา
อ่าน้องไม้ค้นหายอ่าไม่มินตักกันอื่นอ่าสุรสสุรสนั่นในถ้วย
นี่บอก ตัวหลด
ชูรสเออชูรสนี่ชูรสผงนัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ชูรสชูรส
ออกออกออกจ้ะ
อ่า อ่าอ่าเลย อ่า ให้พี่ไม้คนบัดเนี่ย อ่าคน อืม น้ำลายแตกเด้อค่ะพี่น้องอ่า
ใจไปเอว
อ่าใส่อีกจักหน่อยก็ได้ อ่า
เพื่อไม่เผ็ด
โอเค อ่าใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา
ป้า
น้ำปลาข้าวคั่ว
ป้าเขาครัว
กระปุกบอกพี่กระปิ้นนะติน่ะ
อืม
น้ำปลาใส่หลายเติบแน่ โอเคพ่อพ่ออืม ปิดไว้เออ เออ ใส่ข้าวคั่วนั่นอืม
เอ้ย
นี่เด้อค่ะ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย อ่าพ่อปิดฝา
เป็นผง
อืม ใส่น้ำตาลนะน้ำตาล อ่าใส่น้ำตาล
ก็เอามาตีละน้ำตาล
อย่าคนแห้งคนค่อยๆสวยอ่าซิมเบิ้งบัดนี้ซิมเบิ้ง มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันนี่ เสาวรสเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
โดย
อ่าซิมเบิ้งซิมเบิ้งแซ่บบ่
เอ่ยที่จิ้มกู
อ่าซิมเบิ้ง โอ้นี่เบิ้งค่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ล่ะ โอเคเยี่ยมอ่ะปีใหม่ซิมเบิ้ง
หวานเปรี้ยวเลยแล้ว
อืมหวานเปรี้ยวอืม โอ้น้ำลายแตกเด้ออ่ะโซคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งแหน่เร็ว
เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวก็ยังว่ากินส้มยังว่า อ่ะสดคำใหญ่ๆเร็ว
มากินมากินเผ็ด
อืมอ่ะเร็ว นี่เด้อค่ะพี่น้องสดคำใหญ่ๆเด้อ
มีเรื่องที่
โอเคอ่ะเร็วๆ อืม โอ้คำใหญ่ๆเลยอ่ะ
พ่อแม่
อืม อืมสุดยอด แซ่บอืมเยี่ยมเยี่ยมอืมเยี่ยมเยี่ยมเลย อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ